สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่7กันยายน2566นะคะทุกคนค่ะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคนค่ะก่อนคำนวณนะคะทุกคนเราไปดูวันที่6ก่อนนะคะทุกคนค่ะเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องค่ะสถิติก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้อง รอบเช้านะคะใจให้เด่นรอบเช้า9และ8เด่นรอบบ่าย1และ0นะคะทุกคนวันนี้มาคู่ตัวเด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน รอบเช้าบนมา2 4 8ล่าง7 2ค่ะทุกคนค่ะเด่นแยกมา8นะคะเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันพี่น้องนี่ค่ะ1คู่นะคะ เลข เด่นประจำวันมา4นะคะทุกคนรอบเช้ารอบบ่ายใจให้1และ0บนมา102ล่าง26นะคะทุกคน0มานะคะทุกคนค่ะคู่02ใจไม่ได้จับให้นะคะทุกคนเด่นมา0นะคะ มาลุ้นต่อวันที่7นะคะทุกคนค่ะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนถ้าชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1ค่ะทุกคนวันที่7นะคะ20 29 25 28 24 27ค่ะ1นะคะทุกคน12 10 19 15 14 18ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่0และ9นะคะทุกคน0นะคะ02 01 00 05 06 07ค่ะทุกคน9นะคะ90 92 91 95 96 98นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่าคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ2109นะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องถ้าใครไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิปนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคน 2109ค่ะ2029นะคะ1ก็12 10 19ค่ะ0ด้านล่าง02 01นะคะ9ก็90 92 91นะคะทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะจะจับให้รอบละ4คู่เท่านั้นนะคะจะตัดลงให้นะคะทุกคนถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคนคะเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนอยู่ที่เลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55นะคะทุกคนคะสำหรับเลข5และเลข0นี้ ทุกคนจะเอาไปวิ่งรูดถึงหุ้นไหนก็ได้นะคะทุกคนคะนี่คือเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน5กับ0นะคะ2ค่ะ25 20ติดคู่ตัวเด่น20ค่ะทุกคน1ค่ะ15 10ติดคู่ตัวเด่น10ค่ะทุกคน0ด้านรอบบ่ายนะคะ05 00ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน9ค่ะทุกคน95 90นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่น90นะคะทุกคนค่ะ ชอบก็ตามได้เลยนะคะไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะทุกคนกดแชร์กดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ